มีหลายอย่างนะครับดอกไม้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง D Channel นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคน ไปดูสวน ดอกไม้ของสุคิรินกันนะครับผมว่ามันจะ มีดอกไม้อะไรบ้างนะครับ ดูนะครับ ป้ายด้านหลังของเรานะครับเห็นไหมครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่ก็ เป็น ทาง ขึ้นนะครับ หรือไม่ก็ทางเข้าของ อุทยานแห่งชาตินะครับผม ดูนะครับ ไปเลยครับผม นี่นะครับนี่ก็คือบันได ทางขึ้นนะครับ
เรา
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นบนว่ามันจะ บรรยากาศสวยสักขนาดไหนครับไปชมกันเลย
มีแน่เลยนะเชือก
ดูนะครับผมโอ้โห ดูนี่ก็เพื่อนผมครับ นี่ก็เพื่อนผมก็มีช่องเหมือนกันครับชื่อว่าช่องฮัมดี Channel นะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ทางขึ้น ก็มันลื่นด้วยนะครับเนี่ย ลื่น โอ้ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ โอ้โห สูงมากเลยนะครับผมวิวด้านล่างก็สวยมาก ดูนะครับ ดูเลยนะครับผมนู่นครับ นู่นก็รถผมที่มาเมื่อกี้ สองคันรถนะครับ
ไม่สุดครับไม่สุดเลย
ผมก็
นะครับ
ดูนะครับดูโอ้
สูงครับเสียวครับ
เสียวมากนะครับเสียวเสียว ดูนะครับผม ดูข้างๆนี้ก็สามารถเดินได้นะครับ
ไปแล้วครับไปกันไหนดีกว่า เดี๋ยวเราช้าแล้วไป
เดี๋ยว
แต่ไม่รู้ว่าจะไปแล้ว พอดูข้างบนนี้สวยเปล่าขึ้นมา
นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับตอนนี้ก็เรามาถึงจุด ชมวิว ของสุคิรินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับด้านล่างของผมนี่ก็
อ๋อนี่นะครับ นี่ครับ
มี
เป็นน้ำตกนะครับ
ภูเขานะครับ ดูนะครับรถ
โอ้
กำลังเข้ามาอย่างเรื่อยๆนะครับผม
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ
ดูนะครับผม
ผมจะพาเพื่อนๆไป
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
นั่นน่ะนี่ไม่ได้ไปดิ
จะมีอะไรบ้างนะครับไปเลย
นี่ ไปไหม
ไป
ไปปะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมน้ำตกนะครับ
เป็นน้ำหน้าน้ำตา
Okay.
ดูเลยนะครับ
สวยนะครับทุกคน
โอ้ ดูนะครับผม ดูนะครับน้ำนะครับ โอ้โหน่าอาบน้ำเลยทีเดียวนะครับผมดูเลยดูเลยดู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  ดูนะครับนี่แน่ อันนี้ นี่เลยนะครับผม เขาจะเขียนว่ายินดีต้อนรับ นะครับ โอ้โหดูนะครับ นี่ก็ สวนดอกไม้สุคิริน ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่ามันจะ มีดอกไม้อะไรบ้างนะครับไป นี่ก็คือทางเข้านะครับโอ้โห สวยมากนะครับดู ฝั่งนี้ก็ จะมี สระ น้ำนะครับทุกคน ดูนะครับน้ำก็จะออกแบบน้ำตาลนิดๆนะครับ ถามว่า ลึกไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน แต่ ก็น่าจะลึกนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคน ชั้นบนนู้นจะ มีอะไรนะเขาเรียกว่าทางเดินนะครับก็ประมาณนี้แหละก็ทางเดินชมวิวต่างๆ ของ บริเวณ นี่แหละทุกคนดูนะครับ โอ้โหดูน้ำก็ โอ้โหน่ากลัวนะครับทีเดียว ดูนะครับ ก็สวยมากนะ และท่านใดที่อยากจะมาเที่ยว ได้นะครับ สวนดอกไม้สุคิริน นะครับ มาเที่ยวได้นะครับทุกคน โอ้โห เหนื่อยมากครับทุกคนดูนะครับด้านล่างของผมนะครับ ว่ามันจะสูงขนาดไหนนะครับไป เราต้องปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห ขนาดผม เดินไม่ไหวแล้วนะครับ ว้าวโอ้โห ดูนะครับ วู้ฮู้ ไปเลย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  โอ้โห ดูนะครับ ดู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  เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันสูงขนาดไหน นี่แน่โอ้โห เหนื่อยมากครับทุกคนใจสั่นปั๊บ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 อย่างเงี้ยไป ดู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  โอ้โหสวยมากนะครับบอกเลยว่าสวยสวย สวยจริงๆดูดูเลยดูเลยดูเลย โอ้โห ดูผม ขึ้นอย่างแบบ มีสมาธินะครับทุกคนในการ ขึ้นเขาอย่างจุดสูงที่สุด ของสวนดอกไม้ นะครับดูนะครับเห็นป้ายไหมครับถึงแล้วนะครับผม ดูนะครับ ป้ายจะเขียนว่า ไม้ดอกสุคิริน ดูนะครับโอ้โห
ชัดเจ๋วชัดแจง
ชัดเจ๋วชัดแกง
ชัดเจน
ชัดเจน คุณว่าชัดแกงไปแล้ว เหนื่อย
โคตรสูงนี่หว่า
โคตรสูงโคตรสูงครับทุกคน ดูนะครับ ดูเพื่อนผมนะครับ โอ้โหโคตรเท่มากนะครับทุกคนดูนะครับ ดู
นี่ไงนะครับ
มีทั้งอะไรนะ รีสอร์ท สี ส้มๆนะครับนั่นก็คือรีสอร์ท
เขาอยู่ไหนวะ
ฮะ
ใครจะขึ้นเนี่ย
นัวโอ้เขาจะขึ้นแน่นอนครับ ขึ้นโอ้โห ดูเพื่อนผมนอนแล้วนะครับว่ามันจะสบายขนาดไหนดูนะครับ
พักแรงนิดนึง
อ๋อพักแรง ก็เหนื่อยครับทุกคนไม่ใช่ไม่เหนื่อย ก็
Lagi kita nak pulang sini dia mau tak pulang lah.
แล้วก็ อยากจะฝาก ท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง D Channel ด้วยนะครับแล้วไม่นี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนดูนะครับ ดูผมจะให้ดูนะครับไม้ดอกสุคิริน ก็ประมาณนี้แหละ ดู
Atas tu sedap lagi tapi tinggi dia tak nak naik ni.
ดู เดี๋ยวผมจะถามเพื่อนผมนะครับ จะ ขึ้นไหมอีกสูงกว่าชั้นนี้อีกนะครับชั้นที่เราอยู่นี่นะครับ ก็มันจะมีอีกชั้น มันมีทั้งหมดกี่ชั้นวะ
Aku akan
ก็นะครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้สอบถาม เพื่อนผมนะครับที่อยู่ที่มาด้วยกันนะครับซึ่ง เพื่อนผมแนะนำให้ผมมาเที่ยวที่สวนดอกไม้ของสุคิรินนะครับดูนะครับเมื่อกี้ก็เพื่อนผมได้บอกว่ามันมีทั้งหมด 4-5 ชั้น
แต่ว่าภูเขาสูงกว่าเราอยู่
ภูเขาสูงใช่ไหม ดูนะครับภูเขาโอ้โหสูงกว่าเรานะครับเราก็สูง160ภูเขาก็น่าจะสูงประมาณไม่รู้กี่สิบนะครับก็ประมาณนี้แหละครับ ดูนะครับนู่ที่เราเห็น เขาจะทำแบบเหมือน พวกที่จุดชมวิวที่สูงที่สุดนะครับแต่ว่าเรา จะไม่ขึ้นนะครับมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากดูนะครับ ขณะผมขึ้นมาชั้น3เนี่ยก็หมดแรงเลยนะครับ ดู ด้านล่างนู่นมันจะมีบ่อน้ำนะครับ ก็ถามว่าอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับก็นี้เราจะพาเข้าไปข้างในนะครับ ว่ามันจะมี อะไรบ้าง ข้างในนี่ครับ ดูนะครับข้างใน บ่อน้ำ นะครับผม ก็ทางก็ค่อนข้างที่จะแคบมากนะครับดูนะครับทาง ต้องเดินแบบ อย่าง ระมัดระวังนะครับ ประมาณนี้แหละ ดูนะครับ นี่โอ้ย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  ดู วู้ฮู้ สวยมากนะครับทุกคน ดูนะครับด้านล่างของผมเองนะครับผมมันจะมี ไอสะพานนะครับผม ข้ามได้นะครับ ดูนะครับตอนนี้ก็ผมแบบ พักแรงแบบสบายสบายนะครับสบายสบาย ก็แบบนี้แหละครับผมทุกคน ดู เดี๋ยว ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ โอ้โหดูนะครับ ดู สะพานนะครับผมก็ ขาสั่นหมดแล้วครับครับทุกคน แบบว่า ขาสั่นนะครับก็ ขาสั่นแบบปั๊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 บแบบนี้แหละ ดูนะครับอันนี้นะครับถามว่ามีจระเข้ไหมผมก็ไม่รู้นะครับ ลองมาโดดเองนะครับว่ามันจะมีจระเข้หรือไม่มีจระเข้ก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้นะครับ ก็ นี่เลย นั่นก็คือดอกไม้ หลายชนิดนะครับหลากหลายมากนะครับมีทั้งดอกไม้นู่นนี่นั่นโอ้โหสวยมากนะครับทุกคน ดูโอ้ย มึงอย่าโยกโยกดิกูขาสั่นหมดแล้วนี่ โอ้โหดูนะครับดู
รีสอร์ทครับ น่าอยู่จริงๆนะครับเป็นบรรยากาศ
บรรยากาศใช่ไหม
ขนาด บรรยากาศร้อนนะครับมันหนาวเย็น
หนาว
หนาวเย็น
หนาวมากนะครับ
หนาวมากนะครับ
และคือ ถ้าใครอยากจะมา ดูหมอกต้องมาแบบ
Okay.
ประมาณ คือหัวรุ่งแบบก็ประมาณนี้แหละ ก็ คือแบบให้เช้าที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เรา มาก็8 โมงกว่าๆแล้วนะครับหมอกก็หมดแล้วนะครับทุกคน ก็เราแค่อยากจะมาชมบรรยากาศ ที่สวนดอกไม้แค่นี้เองนะครับ
Okay. Yeah.
ดูนะครับ